รู้ทันมิจฉาชีพใน อี พี ที่ แปด อี พี นี้นะครับ บันทึกเทปวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ หรือจะเรียกว่ามกราคมหรือมกราคมก็ได้เช่นกันสำหรับเดือนนี้นะครับ เรียกได้ทั้งสองแบบครับ แบบไหนก็ได้ไม่ผิดครับนะครับ มกราคมหรือมกราคมก็ได้เช่นกันนะครับ ในเทปนี้นะครับ อี พี ที่ แปด ของรู้ทันมิจฉาชีพนั่นก็คือว่าผมได้รับโทรศัพท์มาสายหนึ่งนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า สาม ครับ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า สาม นะครับ เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ด นาทีครับ ของวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือวันนี้เลยครับ วันที่บันทึกเทปตอนนี้เลยครับ นะครับ บันทึกเทปตอนนี้คือ สิบโมงห้าสิบ กว่าๆครับ ได้รับโทรศัพท์ตอน สิบโมงสิบเจ็ด นาทีนะครับ อ่า เป็นเสียงที่คุยสดๆกันนะครับ แล้วก็เป็นเสียงที่เป็นผู้ชายนะครับถ้าฟังจากเสียงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นพม่าครับ พม่าหัดพูดไทยชัดครับ น่าจะฟังจากเสียงนะครับ พม่าหัดพูดไทยชัดครับ เขาบอกหลุดมาว่าอยู่ที่จังหวัดตากครับ ถ้าจังหวัดตากเนี่ยมันจะมีตะเข็บชายแดนที่เป็นติดกับประเทศพม่าครับ นะครับ แล้วเบอร์นี้เดี๋ยวผมฝากไปยังกสทช.ครับ เช็คดูครับว่าเป็นลงทะเบียนด้วยชื่อของใครครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของค่ายสีน้ำเงินครับ นะครับ ค่ายสีน้ำเงินรู้นะครับว่าค่ายไหนคือค่ายสีน้ำเงินครับ นะครับ อ่า แล้วฝากไปยังตำรวจไซเบอร์ด้วยครับ เช็คด้วยครับ เบอร์เนี้ยจริงๆแล้วพิกัดอยู่ตรงไหนครับ ในการโทร ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า สาม ครับ นะครับ ฝากตำรวจไซเบอร์ช่วยเช็คด้วยครับ นะครับ ซึ่งเบอร์นี้โทรมาครับ แล้วคุยกับผมว่า อ่า มันเป็นมิจฉาชีพอ้างเป็นเคอรี่ครับ เป็นขนส่งเคอรี่บอกว่า อ่า คุณณัชชาเนี่ยได้มีการส่งพัสดุ อันนี้ผมรวบรวมประโยคคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเทปเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ ผมบันทึกเสียงไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเทปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า แบบคร่าวๆก็คือว่า อ่า คุณณัชชานั้นนะครับ ได้ส่งพัสดุเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับ แล้วไม่สามารถที่จะจัดส่งได้ครับ เขาบอกว่าไม่สามารถจัดส่งได้เนื่องจากเป็นสินค้าต้องห้ามครับ แล้วผมก็มีการถามต้อนไปครับว่าสินค้าต้องห้ามนั้นเป็นอะไรบ้าง เขาก็บอกว่ามีพาสปอร์ต มีบัตร เอ ที เอ็ม มีสมุดบัญชีธนาคารครับ แล้วก็ไม่สามารถจัดส่งได้นะครับ เป็นสินค้าต้องห้าม ผมก็ถามต้อนไปว่า อ่า มันต้องห้ามยังไงครับ จริงๆแล้วผมถามต้อนไปก่อนว่าสินค้านั้นเป็นอะไรครับ ที่ไม่สามารถจัดส่งได้สแกนให้ดูหน่อยครับว่ามันเป็นอะไร แล้วเขาก็หลุดบอกมาว่าเป็นพาสปอร์ต เป็น เอ ที เอ็ม เป็นสมุดบัญชีธนาคาร ผมก็ถามต้อนไปอีกครับว่าถ้าเป็นพาสปอร์ตเนี่ยมันสามารถจัดส่งได้ครับ นะครับ แล้วเขาก็อ้างมาว่าจัดส่งเป็นจำนวนเยอะๆมากๆ เอ้า จัดส่งจำนวนเยอะๆมากๆ แล้วมันจัดส่งไม่ได้ มันจัดส่งได้ครับ คุณจะจัดส่งพัสดุไปกี่อันกี่เล่มมันจัดส่งได้ครับ นะครับ แล้วเขาก็พูดนู่นนี่นั่น ผมก็ต้อนไปครับ ต้อน ต้อน ต้อนถาม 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 แล้วเขาก็หลุดพูดออกมาว่า เออ งั้นก็ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีก็แล้วกันครับ ผมก็บอกว่า เออ งั้นเดี๋ยวค่อยไปแจ้งความในฐานะที่คุณเป็นมิจฉาชีพนะครับ แอบอ้างเคอรี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับ ผมจะให้ฟังเสียงที่คุยกันครับ นะครับ เดี๋ยวขอฟังเสียงครับ อ๋อลืมเปิดลำโพงครับแป๊บนึงครับ
นี่โทรจากที่ไหนครับ
เอาเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ครับลืมเปิดลำโพงครับ
สวัสดีครับ นี่โทรจากที่ไหนครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ นี่โทรจากที่ไหนครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับติดต่อจากบริษัทเคอรี่นะครับ
อันนี้ ครับผม
ครับอ่าพอดีว่าตอนนี้จะติดต่อเข้ามาแจ้งเรื่องพัสดุของคุณณัชชานะครับ ที่ทำการจะส่งพัสดุไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับ พอดีว่าพัสดุชิ้นนี้ไม่สามารถทำการจัดส่งได้ครับผม
อ๋อครับผม มันมันติดปัญหาอะไรครับพัสดุชิ้นนี้ครับ
นี่คุณพี่เอง พอดีว่าพัสดุชิ้นนี้เนี่ยมีสินค้าต้องห้ามที่ทางบริษัทขนส่งเขาห้ามส่งครับ
อ๋อ มันมันมันพอ
ตรงนี้คุณพี่เอง
พอพอที่จะสแกนได้ไหมครับว่ามันเป็นสินค้าอะไรต้องห้ามครับ
อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นการจัดส่งพวกพาสปอร์ตบัตร เอ ที เอ็ม สมุดบัญชีธนาคารนะครับ
อ๋อ ส่งส่งไปไหนครับส่งไปไหนครับ
ตรงนี้คุณพี่เอง ส่งไปที่อุบลราชธานีครับ
อ๋อส่งไปที่อุบลนะครับ แล้วมันต้องมันมันต้องมันเป็นมันเป็นสินค้าต้องห้ามยังไงครับพาสปอร์ตเนี่ยพาสปอร์ตมันไม่ได้ต้องห้ามนะครับ
ครับ อันนี้คือได้
สามารถส่งได้ตามกฎหมายครับพาสปอร์ตครับมันต้องห้ามยังไงครับ
คือคุณลูก คุณคุณลูกค้าเข้าเข้าใจคำว่าตรงนี้เนี่ยมันส่งเยอะเกินที่ทางคนส่งเขาเนี่ยกำหนดไว้ครับ
แล้วแล้วคุณคุณขนส่งก็รู้ได้ไงครับขนส่งก็รู้ได้ไงว่าส่งเยอะเกินครับ
เข้าใจไหมครับ อ๋ออันนี้เราไม่ทราบครับคุณไปแจ้งความเอาเองครับถ้าอยากจะทราบเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อครับผม ได้ได้เดี๋ยว ได้ครับได้ครับ
พัสดุจะอยู่ที่จังหวัดตากครับผมไม่ได้อยู่ที่ผมครับ
อ๋อครับผมครับผม ได้ครับเดี๋ยวผมไปแจ้งความว่าคุณเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงนะครับอ้างขนส่งครับเคอรี่ครับสวัสดีครับ
อ่า
อ่านี่แหละครับ นี่คือเทปที่บันทึกเสียงเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าใครโทรมาหาเราเราจะต้องตั้งค่าบันทึกเสียงไว้ด้วยครับเผื่อมีอะไรผิดพลาดเราจะได้เป็นหลักฐานนะครับอันนี้คือเทปบันทึกเสียงนะครับตามที่คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังกันแบบจะๆเลยครับ นะครับผมก็ถามต้อนถามต้อนถามต้อนไปครับนะครับ นั่นคือเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นนำมาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมนะครับฝากเตือนคุณผู้ชมครับตอนนี้มิจฉาชีพมันมีหลายรูปแบบครับไอ้เรื่องของการอ้างว่าพัสดุไม่สามารถจะส่งได้เนี่ยมันมีอยู่นานแล้วครับและก็ยังใช้อยู่ปัจจุบันยังหลอกกันได้อยู่นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมครับอย่าตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงคือไปแจ้งความไว้ก่อนครับ นะครับ ถ้ามาแจ้งความก็แล้วแต่ท่านเลยครับท่านสามารถนำมาโพสต์ได้ครับลักษณะแบบนี้เปิดเบอร์เปิดอะไรได้ครับไม่มีความหมายไม่มีความผิดครับ นะครับ เรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพนำมาเผยแพร่นำมาตีแผ่ได้ครับเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนมันจะไม่ผิดหมิ่นประมาทใดๆทั้งสิ้นครับ นะครับ เพราะฉะนั้นฝากเตือนพี่น้องประชาชนครับระมัดระวังด้วยครับกลุ่มมิจฉาชีพมีอีกเยอะมากมายมากมายครับ รวมไปถึงการส่งลิงก์มาทางข้อความ เอส เอ็ม เอส บ้างอะไรบ้างครับเยอะแยะครับ ส่งโทรมาเป็นเสียงตอบรับอัตโนมัติบ้างส่งโทรมาเป็นแบบเสียงคนพูดสดๆแบบนี้บ้างนะครับแต่ถ้าฟังจากเสียงลักษณะแบบนี้ครับผมมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นพม่าที่หัดพูดไทยชัดมากครับ แล้วรอเรือคือรอเรือชัดมากเลยครับ นะครับผมคิดว่านะฟังจากน้ำเสียงฟังจากลักษณะของอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของพม่าที่อยู่ตะเข็บชายแดนของจังหวัดตากครับ นะครับ หรือถ้าเป็นคนไทยก็ฝากตำรวจไซเบอร์ครับเช็คพิกัดเลยครับเบอร์เนี่ยศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า สามครับเช็คพิกัดยิงดาวเทียมลงไปเลยครับให้เห็นหลังคาเลยครับว่าอยู่ตรงไหนครับและบุกจับได้เลยครับ นะครับ รวมไปถึงกสทชครับกสทชครับสำนักงานโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยใช่ไหมนะครับสำนักงานอะไรวิทย์อะไรเอออะไรนี่แหละคุณผู้ชมหาดูเองกันครับเป็นตัวย่อคือกสทชครับ นะครับ ฝากตำรวจอ่าฝากกสทชครับกสทชครับทชครับ นะครับเช็คด้วยครับเบอร์นี้ลงทะเบียนด้วยเบอร์ของใครครับ แล้วใครเป็นคนลงทะเบียนให้ครับมีการสแกนใบหน้าเจ้าของผู้ถือซิมหรือไม่นะครับ เช็คเลยครับกสทชครับ บวกกับตำรวจไซเบอร์ครับดำเนินการเช็คพิกัดเลยครับซูมแผนที่ผ่านดาวเทียมให้เห็นหลังคาไปเลยครับ แล้วอยู่ตรงบริเวณไหนบุกจับได้เลยครับ นะครับอย่าให้เขาไปหลอกพี่น้องประชาชนคนอื่นๆต่ออีกครับหลายๆท่านที่ไม่เจอแบบนี้เดี๋ยวอาจจะโดนเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝากเตือนพี่น้องประชาชนครับ นะครับมิจฉาชีพมีเยอะแยะครับณปัจจุบันนี้นะครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับในเรื่องของรู้ทันมิจฉาชีพ อี พี หน้าจะเป็น อี พี ที่เก้าครับจะเป็นเรื่องของอะไรนั้นเบอร์ของอะไรนั้นมิจฉาชีพหลอกลวงในลักษณะรูปแบบไหนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ